ตอนนี้ตาลุงได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณข้าแล้ว ข้าจะมาบอกลาพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ข้าจะไปจ้ะ ข้าจะมาบอกลาพวกเจ้า และข้าก็จะไปแล้ว งั้นข้าไปก่อน
งั้นขอให้โชคดี ขอให้เจ้าไปเกิดภพภูมิที่ดีกว่าเดิมนะ
จ้ะ ข้าไปก่อนล่ะ
ตอนนี้ก็ นางก็ได้เดินหายไปในความมืดแล้ว ตอนนี้คนลมก็พัดมาแบบแรงมากเลยนะทุกคน แล้วก็ได้ยินเสียง ด้วยนะทุกคน
ก็นะผมอากาศเย็นมาก ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัดวัดด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมทุกคนวันนี้เพื่อนนัน ชวนผมจะไปหาตาลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมอาจจะให้เพื่อนนันเล่านะครับผมทุกคนก็ วันนี้ผมก็จะได้กลับมาถ่ายคลิปแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวให้เพื่อนนันเล่ากันเลยนะ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ย ก็เดินทางมา ก็เริ่มจะมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนวันอะ จะลองไปนั่งสมาธิกับ ตาลุง นะครับผมก็จะไปช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของนางบัวเนี่ย ไปเจอพระภูมิที่ดีกว่าเดิมนะครับผม
ก็ครับผมทุกคนตอนนี้เหมือน บรรยากาศฝนจะตกหน่อยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าตกเปล่านะครับผมเหมือนมันจะตกนะครับผม
ตก นี่ตกนะเพื่อนวันตกปล่อยๆนะตอนนี้ก็เริ่มตกอะ
ใช่ ก็นะครับผมเอางี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนถ้าไม่เสียเวลานะครับผมยังไงฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเอางี้ไปกันดีกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม
ไปครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละ
ไปทุกคน ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
ผมก็
เดี๋ยวเรา ไปเนอะ เดี๋ยวผมให้ไปนำเดินนำหน้าผมนะ ก็ตอนนี้แบบอากาศแบบค่อนข้างแบบหนาวๆหน่อยนะผมอากาศเย็นนะ ก็ บรรยากาศก็เริ่มมืดนะครับผม
นี่ทุกคนอากาศดีมากนะ
อยู่ในป่าก็มืดแล้วนะ ก็นะครับผม
นี่
นี่ตาลงสุดเลยนะครับผม
ยังไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมานั่งสมาธิกับตาลุงนะ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณนะครับผมให้ นางบัวถ้าเจอจะให้ตาลุงเนี่ยทำพิธีนะ ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ไป ภพภูมิที่ดีกว่าเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็ตาลุงก็เริ่มทำพิธีนะทุกคน
นี่นะ
เพื่อส่งดวงวิญญาณของนางบัวเนี่ย นะครับผมก็วันนี้ ผมก็ ต้องมาช่วยตาลุงนะครับผม นี่นะทุกคน
ไปตอนนี้เป็นนั้นก็ต้องไปช่วยตาลุงด้วยนะครับแต่ผม จะอยู่เฝ้าให้นะ เฝ้าดูให้นะครับผมพี่
เนี่ยตาลุงก็กำลังทำพิธีอยู่นะทุกคน แต่ต้องรอสักพักหนึ่งนะ รอให้ตาลุงเรียกเข้าไปก่อนนะ ก็จะร่างได้นะครับผม
ครับผมพี่
นี่ทุกคน มันดื้อที่ไหนอ่ะ
Sube dia di ciklo tipu.
คนเดียวตอนนี้ผมขออนุญาตตักน้ำไปนะ
เดี๋ยวพนันตักน้ำให้ อันนี้นะครับผมพี่ๆเดี๋ยวรอ ดูนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเฝ้าดูนะตอนนี้เพื่อนนันก็ ช่วยตาลุงนะครับผม ตอนนี้ตาลุงก็เป็นคนดีแล้ว
เกิดนะครับ คือตรงนี้เต่าปูย มาจะเป็นแง่โอ้โห
นี่ย ก็นะผมพี่เดี๋ยวก็
ผมก็กำลังทำพิธีอยู่นะทุกคน แต่ลุงก็กลับมาเป็นคนดีแล้วนะทุกคนก็ ผมก็ดีใจมากๆเลยนะผม นี่ทุกคนก็ทำพิธีครึ่งหนึ่งอะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งสมาธิ เพื่อส่งวิญญาณนางบัวเนี่ย ให้ไป เจอผู้พรมที่ดีก็เดิมนะครับทุกคนจะได้เกิดมาเป็น อีกคนอีกครั้งนะครับผมทุกคน ตอนนี้ลมก็มาแบบเรื่อยๆพัดมาเย็นๆนะครับผม บรรยากาศก็ บริเวณนี้ก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะทุกคน อุ้ยทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าทุกคน
ทุกคน
นั่นพี่บัวใช่หรือไม่
ข้าคือแก้วจ้ะ
พี่แก้ว พี่แก้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ไม่ค่อยเห็นพี่ปรากฏตัวออกมาเลย
ข้า ข้าดีขึ้นมากแล้วจ้ะ ตอนนี้ข้ารอแค่ไปเกิดอย่างเดียวจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งสมาธิกับ ท่านลุงนะ
ข้าต้องขอบใจพวกเจ้ามาก
แล้ว ไม่เป็นไรครับ
ที่คอยมาหาข้าให้ของ ข้าต้องขอบใจพวกเจ้ามากที่คอยมาให้ข้าวข้า ตอนนี้ตาลุงได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณข้าแล้ว ตอนนี้ตาลุงได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณข้าแล้ว ข้าจะมาบอกลาพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ข้าจะไปจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมเนี่ย จะนั่งสมาธิส่วนบุญกุศล ให้ เจ้าละกัน
เจ้าก็ไม่ต้องหรอกจ้ะ เพราะตอนนี้ หญิงเพชร ได้เติมบุญให้ข้า ไปหมดแล้วจ้ะ
อ๋อ ถึงว่าดิ
ข้าได้รับเพียงพอแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกผมเนี่ย
ข้าจะมาบอกลาพวกเจ้า และข้า ก็จะไปแล้ว งั้นข้าไปก่อน
งั้นขอให้โชคดี ขอให้เจ้าไปเกิดภพภูมิที่ดีกว่าเดิมนะ
จ้ะ ข้าไปก่อนล่ะ
ตอนนี้ก็ นางก็ได้เดินหายไปในความมืดแล้วนะ ตอนนี้คนลมก็พัดมาแบบแรงมากเลยนะทุกคน แล้วก็ได้ยินเสียง ด้วยนะทุกคน
ขอนะผมอากาศเย็นมาก
ลมหนาวมากเลยนะทุกคน เหมือนนางเนี่ย จะไปแล้วนะทุกคน นางจะไม่ออกมาให้เห็นอีกแล้วนะทุกคน เอาอย่างนี้เพื่อนวัด เดี๋ยว ข้าขอไปนั่งสมาธิกับตาลุกสักพักหนึ่งนะ
ได้เพื่อนนะ
เพื่อไปปลดปล่อยดวงวิญญาณ ของนางก่อน
ได้ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนนั้น ขึ้นไปนั่งแล้วทุกคน นี่นะครับผม ไปคนเดียวเราดูกันนะว่าตอนนี้ เพื่อนนั้นก็ กำลังสงบจิตนะผม กับตาลุงนะ
ไปแล้วเนี่ยพี่ ไปเลยนะ แต่ฉันบอกฉันเราไปกัน ก็ตอนนี้ผมก็ได้นั่งสมาธิสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคน ก็นางบัวก็ได้มาซิบ ข้างหูผมอีกแล้วทุกคนเขาบอกว่าเขา ไปแล้วทุกคน ก็ไม่ออกมาให้เห็นอีกแล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะดึกพอ ก็เริ่มจะมืดมากๆแล้วทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย กับเพื่อนวันอ่ะ ก็ตัว เดินทางกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ตาลุงก็ทำพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของนางบัว ไปภพภูมิที่ดีกว่าเดิมนะทุกคน
นะครับผม
วัด กลับไปเลยไหม
ตอนนี้ก็ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้ง
เคยนี่จับมือเนี่ยอักลา ทีวี
อ๋อทุกคนตาลุงบอกว่าได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
อ๋อ
ตอนนี้ดวงวิญญาณหญิงสาวเนี่ยกลับไปแล้วนะทุกคน
อยู่ปลาหน้าครูกลาวิลี
อ๋อมีคือหมายถึงว่า
นี่
เดี๋ยวเรากลับไปเลยดีกว่า
ไม่ใจว่ากี่ชัวร์
มีเจเวทกี่ชั่วคือ
เม่
ไปทุกคน
ไป
ตับเลย
มีตะเบอร์
ไปนะ ไป ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ดีกว่าทุกคนยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจผมด้วย
เราเดินทางกลับกันเลยนะทุกคน เจอกันคลิปใหม่นะทุกคน ผมกับเพื่อนวันก็ขออนุญาต
ไป
ปิดคลิปแค่นี้นะทุกคนก็
ขออนุญาตปิดคลิปนะทุกคนไปละ